ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 713 ปาฏิหาริย์ข้าไม่มีทางยอม หากไม่เห็นด้วยตาของตนเองก็เกรงว่าคงไม่มีใครเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริงและมีแค่ผู้ที่เห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นที่รู้ว่าช่วงเวลานี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนถึงจะรู้ว่ามันน่าอัศจรรย์เพียงใด เหมือนกับที่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าเมื่อจักรพรรดิคุกเข่าลงอ้อนวอนขอพรพระเจ้าอย่างเศร้าสลดเพื่อยกโทษให้ประชาชนในใต้ล่าช่วยชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์หิมะ หยุดแล้ว หลังจากคำพูดสุดท้ายของจักรพรรดิสิ้นสุดลงตอนนั้นไร้ซึ่งนิมิตอันใดหิมะที่ร่วงหล่นมาจากท้องฟ้าหายไปอย่างไร้ร่องรอยท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น มหัศจรรย์ ทุกคนซึ่งอยู่ที่นั่นต่างตกตะลึงจ้องมองฉากที่เกิดขึ้นอย่างว่างเปล่าราวกับกำลังอยู่ในความฝันจากภาพเคลื่อนไหวด้านหน้ากลับสู่ความนิ่งสงัดในชั่วพริบตาหิมะหยุดตกแล้วเมื่อสิ้นสุดพิธีสักการะของจักรพรรดิหิมะซึ่งกำลังตกอยู่ก็หยุดในทันที พระเจ้านี่เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ เหล่าขุนนางรวมถึงทหารนับพันคนในตอนนี้ทุกคนเงียบเป็นเป่าสากได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจราวกับอยู่ภายใต้มนต์สะกดเหมือนว่าทุกคนถูกสาปให้กลายเป็นหิน ในเวลานี้ไม่มีใครสามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้ทุกคนต่างหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมแยกแยะในสิ่งที่พวกเขาได้เห็น แน่นอนในตอนนี้ทุกคนกลายเป็นหินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีใจจะสนใจสิ่งอื่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยว่าพวกเขาจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอันละเอียดอ่อนของเสด็จอาเก้าหรือไม่ ไม่มีใครรู้ในวินาทีซึ่งหิมะหยุดตกราวกับปาฏิหาริย์ของพระเจ้าเสด็จอาเก้าคืนสภาพกลับมาเป็นปกติดวงตาสดใสและลึกล้ำ ที่แท้นี่ก็คือความมั่นใจของจักรพรรดิ ขนตายาวกระพริบอย่างแผ่วเบาราวกับแมลงปอร่วงหล่นบนใบบัวน้ำตาคลอเสด็จอาเก้าค่อยๆลืมตามขึ้นเห็นหิมะซึ่งอยู่ตกอย่างกระทันหันเสด็จอาเก้าเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอันแจ่มใสรอยยิ้มอันเลือนรางปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา ทายาทสกุลฝูข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไป หิมะหยุดแล้วหิหยุดแล้วหิหยุดแล้วจักรพรรดิรู้สึกซาบซึ้งจากใจจริงหิมะหยุดแล้วหิมะหยุดแล้ว พระเจ้าทรงคุ้มครองตงหลิงพระเจ้าทรงตอบรับคำขอของจักรพรรดิที่หยุดตกแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตะโกนออกมา ในที่สุดคำสาปก็ถูกทำลายทุกคนตื่นขึ้นมาจากภวังค์ ตุบ เหล่าขุนนางในพระราชวัง ราชองครักษ์ต่างคุกเข่าลงเสด็จอาเก้ากับสู้ชินอ๋องเองก็ไม่สามารถละเลยได้หากตอนนี้เจ้าไม่ทำตามเจ้าจะกลายเป็นเป้าหมายและศัตรูต่อสาธารณชน ขอองค์จักรพรรดิอายุยืนนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปีณตอนนี้นอกจากประโยคนี้แล้วก็ไม่สามารถหาคำใดมาสรรเสริญความยิ่งใหญ่ขององค์จักรพรรดิได้เลยในตอนนี้ พระเจ้าทรงมอบพลังอันยิ่งใหญ่ในการสนับสนุนองค์จักรพรรดิ หิมะหยุดตกแล้ว ผู้ซึ่งปิติยินดีมากที่สุดในตอนนี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากองค์จักรพรรดิความปิติยินดีของเขาเหมือนคลื่นทะเลที่สาดซัดกลืนกินร่างกายของเขาไปทั้งตะวะหิมะหยุดตกแล้วเมื่อพิธีบูชาฟ้าสิ้นสุดลงหิมะหยุดตกในทันทีนี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเขาเป็นจักรพรรดิองค์แรกในจิ๋วโจวที่อธิษฐานขอพรจากพระเจ้าและได้รับคำตอบรับกลับมา ฮ่าฮ่าฮ่าหากไม่ใช่เพราะเหตุนี้ยังมีเหตุผลอันใดอีกจักรพรรดิลุกขึ้นยืนพร้อมหัวเราะออกมาดังลั่นในตอนนี้ทุกคนเข้าใจได้ทันทีว่าเขาภาคภูมิใจมากแค่ไหน หิมะจะหยุดลงตอน 9:45 น.เป็นอย่างที่คิดหิมะหยุดตกเวลานั้นจริงนี่คือสิ่งซึ่งพระเจ้าลิขิตให้ข้า ข้าคือบุตรแห่งมังกรที่แม้แต่ฟ้ายังต้องเชื่อฟัง คราวนี้ข้าอยากจะรู้ว่าพวกเจ้าที่บอกว่าข้าไม่คู่ควรแก่ตำแหน่งจักรพรรดิยังจะมีใครกล้าบอกว่าข้าไม่คู่ควรอยู่อีกหรือไม่และในใต้ล่ายังมีใครกล้าเป็นศัตรูกับข้าผู้ซึ่งเป็นศัตรูกับข้าก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับสวรรค์ มีความสุข อิ่มเอิบใจความรู้สึกของจักรพรรดิในตอนนี้ดีกว่าตอนที่ได้ยินว่าเหล่าพี่น้องและพระบิดาของเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วเสียอีกราชวงศ์ตงหลิงนอกจากเขาแล้วก็ไม่มีใครสามารถเป็นจักรพรรดิได้อีก เขาเป็นคนเดียวที่มีคุณสมบัติได้นั่งบนบัลลังก์กษัตริย์แห่งตงหลิงเขาคือพระจักรพรรดิแห่งตงหลิง ตอนนี้จักรพรรดิดีใจจนไร้ขอบเขตโชคดีที่เขาควบคุมสติสัมปชัญญะได้ดีการขึ้นครองตำแหน่งจักรพรรดิมาหลายปีทำให้จิตใจของเขาแข็งแกร่งและแน่วแน่กว่าเดิมมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ทำอะไรที่ดูเหมือนการเสียสติ จักรพรรดิยืนตระหง่านอยู่บนศาลเจ้ามองลงมายังเหล่าข้าราชบริพารที่กำลังคุกเข่าอยู่แทบเท้าของเขา เหล่านี้คือข้าราชบริพารของเขาทุกคนในใต้ล่าล้วนต้องยอมจำนนต่อแทบเท้าเขา จักรพรรดิกลางมือออกทั้งสองข้างกล่าวออกมาเสียงดังว่าทุกคนยืนขึ้น ในตอนนี้เลือดในร่างกายของจักรพรรดิร้อนรุ่มเป็นอย่างมากเขาเชื่อว่าชีวิตนี้เขาจะสามารถทำให้จิวโจวรวมเป็นหนึ่งได้สำเร็จและได้รับการสวามิภักดิ์จากประชาชนทุกคนในขณะเดียวกันก็แอบรู้สึกเสียใจเล็กน้อยหากรู้ตั้งแต่แรกว่าคำพูดของฟูหลินเป็นความจริงเขาควรจะทำพิธีบูชาฟ้าต่อหน้าประชาชนทุกคนทำให้ประชาชนในตงหลิงได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในตัวจักรพรรดิของพวกเขาว่ามันยิ่งใหญ่มากเพียงใด น่าเสียดายแต่ตอนนี้จักรพรรดิก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาเขาเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้จะต้องแพร่กระจายออกไปในทุกซอกทุกมุมบนแผ่นดินจิ๋วโจวในตอนนี้จักรพรรดิมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถพิชิตใต้ล่าได้ พระเจ้าทรงคุ้มครองตงหลิงพระองค์ผู้ทรงปรีชาญาณขอองค์จักรพรรดิอายุยืนนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปีผู้คนด้านล่างของศาลเจ้ายังคงไม่ลุกขึ้นยืนแต่แสดงความเคารพจากส่วนลึกของจิตวิญญาณอีกครั้งในตอนนี้คำสรรเสริญของพวกเขาล้วนออกมาจากจิตใจอย่างแท้จริง หากจักรพรรดิไม่มีพระปรีชาสามารถเช่นนั้นหลังพิธีบูชาฟ้าสิ้นสุดลงหิมะจะหยุดตกได้อย่างไร แม้มีคนคิดว่าจักรพรรดิอาจรู้ล่วงหน้าว่าหิมะจะหยุดตกในวันนี้แต่พวกเขาเองก็เชื่อในตัวจักรพรรดิมากขึ้นเนื่องจากจักรพรรดิสามารถรู้ลิขิตล่วงหน้าของสวรรค์ ลิขิตสวรรค์อะไรคือลิขิตสวรรค์ลิขิตสวรรค์ก็คือสิ่งที่สวรรค์เป็นผู้กำหนดลิขิตสวรรค์ไม่อาจฝ่าฝืนได้และจักรพรรดิก็ได้รับลิขิตจากสวรรค์ หัวใจของเหล่าขุนนางและทหารในตงหลิงกำลังเดือดพล่านจักรพรรดิผู้ซึ่งพวกเขาถวายตัวรับใช้เป็นผู้ได้รับลิขิตของสวรรค์พวกเขาคือข้าราชบริพารของพระองค์แน่นอนว่าพวกเขาเองก็ต้องได้รับพรจากสวรรค์แม้แต่สู้ชินอ๋องเองยังมีใบหน้าอันตื่นเต้นเสด็จอาก้าวอยู่ใกล้กับสู้ชินอ๋องมากเขาแอบได้ยินอีกฝ่ายกล่าวออกมามีจักรพรรดิศักดิ์เช่นนี้อยู่เป็นโชคดีของตงหลิง เสด็จอาเก้ารู้ดีกว่าชัยชนะครั้งนี้ของจักรพรรดินั้นไม่ใช่ชัยชนะอันงดงามเหมือนเช่นเคยมันงดงามกว่าปกติเป็นอย่างมากเขาพิชิตใจทุกคนได้สำเร็จในตอนนี้ทุกคนต้องถอยออกมาหนึ่งก้าวภายใต้แสงแห่งปาฏิหาริย์ไม่ว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวอย่างไรการกระทำเหล่านั้นก็ดูโง่เขลาอย่างชัดเจน สำหรับเกมนี้เขาคิดว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นไม่ใช่จุดจบ 9:45 น.นั่นเป็นช่วงเวลาซึ่งจักรพรรดิทำพิธีบูชาฟ้าและหิมะหยุดพอดีปาฏิหาริย์เช่นนี้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรล้วนไร้ความหมายการโจมตีทั้งหมดไร้อำนาจตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็มีแค่ถอยออกไปหนึ่งก้าว เสด็จอาเก้าจ้องมองเหล่าผู้คนที่ยิ้มออกมาด้วยความปิติยินดีองค์จักรพรรดิอนาคตยังอีกยาวไกล ปาฏิหาริย์นั้นเป็นเหมือนโซ่ตรวนจักรพรรดิโง่เขลาทำได้ง่ายจักรพรรดิผู้เก่งกาจทำได้ยากแต่จักรพรรดิศักดิ์ไม่มีทางเป็นไปได้ เสด็จอาเก้าหันหน้ามองเตรียมพร้อมจับกุมฟูหลินซึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างไร้ซึ่งความผิดพลาดฟูหลินยังคงสวมเสื้อผ้าสีเงินอยู่ในท่าทางที่นิ่งสงบราวกับเรื่องที่เกิดขึ้นบนศาลเจ้าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา แนวของชายทั้งสองมาบรรจบกันและพวกเขาก็แลกเปลี่ยนคำตอบกันโดยปริยาย คนเราสามารถพัฒนาได้หลังจากการศึกษาซึ่งกันและกัน ฟูหลินทายาทของสกุลฝูเจ้าทำเรื่องนี้ลงไปแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถหลบอยู่ในมุมมืดเช่นนั้นได้อีกงั้นหรือ ฟูหลินในเมื่อเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของจิวโจวเจ้าก็อย่าได้คิดจะปลีกตัวเองออกไปคิดจะซ่อนตัวข้าไม่มีทางยอมให้เจ้าทำเช่นนั้น จักรพรรดิแสดงละครใหญ่โตขนาดนี้ แน่นอนว่ามันไม่มีทางจบลงเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน หลังจากนี้เป็นเวลาบำเพ็ญกุศลสรรเสริญคุณธรรมและประกาศให้ใต้ล่าได้รู้ ตอนนี้จักรพรรดิต้องการให้ใต้ล่าได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้เร็วที่สุดให้ใต้ล่าได้รู้ว่าเขายิ่งใหญ่และน่าเกรงขามปานใดและในขณะเดียวกันเขาต้องการเห็นทัศนคติของผู้ปกครองหนานหลิงซีหลิงเป่ยหลิงและเมืองจิ๋วเขาคือผู้ได้รับลิขิตจากสวรรค์นั่นคือเขาเป็นจักรพรรดิซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้เขาต้องการให้จักรพรรดิของอีก3ประเทศได้รู้ว่าทั้งสามจะต้องอยู่ภายใต้เงาของเขาตลอดไป เมื่อพิธีสิ้นสุดลงจักรพรรดิสั่งให้จัดงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ขณะเดียวกันให้เชิญซีหลิงเทียนเหลยหนานหลิงจินฝานรวมถึงเจ้าเมืองเย่เฉิงมาร่วมงานบอกว่าจักรพรรดิต้องการร่วมสนุกกับทุกคน นี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับตงหลิงแน่นอนว่าเหล่าข้ารับใช้ในตงหลิงต่างดีใจเนื่องจากตอนนี้พวกเขาสามารถคุยโวโอ้อวดกับหนานหลิงและซีหลิงได้พวกเจ้าลองดูจักรพรรดิของพวกข้าทำพิธีบูชาฟ้าหิมะที่กำลังตกหนักก็หยุดในทันทีหากจักรพรรดิของพวกข้าไม่ใช่ผู้ที่ลงมาจากสวรรค์แล้วพระองค์จะเป็นอะไรได้ จักรพรรดิของพวกข้าเป็นห่วงประเทศและประชาชนจากใจจริงขนาดพระเจ้ายังทรงเห็นใจจนถึงขั้นสั่งให้หิมะหยุดตก นี่คือลิขิตสวรรค์มันคือลิขิตสวรรค์ การกระทำขององค์จักรพรรดินั้นไม่ได้ทำแค่ประชาชนในตงหลิงเท่านั้นแต่องค์จักรพรรดิของพวกเรายังทำเพื่อประชาชนในใต้ล่า งอบอกเลยว่าเรื่องที่หิมะหยุดตกนั้นบังเอิญเป็นอย่างมากบังเอิญจนเหล่าข้าราชบริพารไม่ต้องใช้สมองคิดคำสรรเสริญพวกเขาสามารถกล่าวชื่นชมองค์จักรพรรดิได้อย่างราบรื่นเนื่องจากไม่ว่าจำเป็นคำไหนก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งนั้น ทุกสิ่งอย่างล้วนมีสองด้านเสมอเมื่อหิมะหยุดตกซีหลิงเทียนเหลยและนานหลิงจินฝานเองก็ดีใจแต่ ไม่ควรใช้วิธีนี้ในการทำให้หิมะหยุดตก องค์จักรพรรดิแห่งตงหลิงกำลังบอกกับทุกคนบนโลกให้รู้ว่าที่หิมะหยุดตกได้เป็นเพราะเขาอธิษฐานต่อพระเจ้า ดังนั้นความดีและเกียรติยศทั้งหมดล้วนเป็นของจักรพรรดิแห่งตงหลิงส่วนประชาชนของหนานหลิงซีหลิงและเป่ยหลิงหลังจากรู้เรื่องราวเหล่านี้พวกเขาเองก็แอบขอบคุณจักรพรรดิแห่งตงหลิงขอบคุณที่จักรพรรดิทำให้ความทุกข์ทรมานในครั้งนี้ผ่านไป ด้วยเหตุนี้ ศักดิ์ศรีของจักรพรรดิตงหลิงจึงเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ปังหนานหลิงจินฝานใช้แรงบีบแก้วในมือจนแตก 9:45 น. 9:45 น.บัดซบหากรู้ว่า 9:45 น.สามารถทำให้หิมะหยุดตกได้แบบนั้นตงหลิงของพวกเจ้าจะมีโอกาสได้โอหังเช่นนี้ได้อย่างไรใช่ถ้ารู้ก่อนหน้านี้หากรู้ก่อนหน้านี้หากพวกเขารู้ก่อนหน้านี้พวกเขาก็สามารถทำแทนจักรดิติงได้และพวกเขาก็จะกลายเป็นผู้ที่สวรรค์ยอมรับ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่รู้ สารเลวไปหามาให้ข้าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ข้าไม่เชื่อว่าจักรพรรดิผู้เย่อหยิ่งจะมีความมั่นใจและกล้าจะทำอะไรเช่นนี้ด้วยตัวเองหนานหลิงจินฝานโกรธมากซีหลิงเทียนเหลยเองก็เข้าใจ เขาเองก็กำลังควบคุมอารมณ์อยู่เช่นกัน จักรพรรดิติงเขากำลังเหยียบจักรพรรดิของสามประเทศที่เหลือเพื่อปีนขึ้นไปเขาสามารถเอาชนะใจประชาชนได้ก็จริงแต่เขาทำให้จักรพรรดิทั้งสามประเทศต้องขุ่นเคือง ต่างจากท่าทางที่หนานหลิงจินฝานแสดงออกมาซีหลิงเทียนเหลยเก็บความโกรธไว้ในใจมือของเขาบีบแก้วแน่นพูดออกมาด้วยใบหน้าอันมืดมน เป็นห่วงประเทศและประชาชนข้าว่าเขาเป็นห่วงประชาชนและแผ่นดินทั่วทั้งใต้ล่าเลยมากกว่าคิดจะรวมจิ๋วโจวให้เป็นหนึ่งทะเยอทะยานยิ่งนักฮือจักรพรรดิติง เจ้าคิดว่าจะทำให้ทั่วทั้งใต้ล่าสยบภายใต้แทบเท้าเจ้าด้วยปาฏิหาริย์เพียงเล็กน้อยแค่นี้งั้นหรือโลกนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้มากคุณธรรมแต่มันมีไว้สำหรับผู้มีความสามารถอีกอย่างด้วยการกระทำของเจ้าในวันนี้เจ้าก็สามารถหลอกได้แค่ประชาชนอันโง่เขลาของเจ้าเท่านั้นข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะได้รับการยอมรับจากสวรรค์ไปหามาใครกันที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ ขอครับ ตอนนี้เหล่าผู้มีอำนาจต่างพากันค้นหาข้อมูลของฟูหลินแม้ว่าต้องตกน้ำหรือลุยไฟพวกเขาก็ต้องหาตัวของฟูหลินออกมาให้จงได้ศัตรูที่อยู่ในความมืดหากไม่รู้ตัวพวกเขาก็ไม่มีทางสบายใจ สิ่งที่เฟิ่งชิงเฉินคิดไม่ถึงก็คือหลังจากฟูหลินหายไปนานขนาดนี้การปรากฏตัวครั้งใหม่ของเขากลับทำให้ตกใจเสียเหลือเกิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่714การรักษาทุ่มเทไปเสียแรงเปล่า หิมะหยุดตกแล้ว หลังจากที่หิมะตกอย่างหนักต่อเนื่องมานานกว่า15วันในที่สุดมันก็หยุดตกเสียที ใครที่มิได้เข้าไปยังพิธีบูชาฟ้าก็มิมีทางทราบเรื่องบูชาฟ้าเลยพอหิมะหยุดตกก็พากันยินดีปรีดา หิมะหยุดตกแล้วพวกเขาก็ทำมาหากินได้เสียที เฟิ่งชิงเฉินไปรอซูเหวินชิงที่ตำหนักตั้งแต่เช้านางมิได้รอคนของตระกูลซูมาหานางเพราะนางรู้ดีว่าหลานจิวชิงก็คงน่าจะที่จะฟื้นแล้ว แพทย์หามีเพียงแค่คนไข้เพียงคนเดียวนางมิมีทางเอาใจทั้งหมดไปไว้ให้กับคนไข้แค่เพียงคนเดียวระหว่างนั้นเองก็มีคนมาหาและพานางไปยังห้องรักษา เฟิ่งชิงเฉิงถือกระเป๋าโอสถเวชภัณฑ์เข้าไปวันนี้เซวีนเส้าฉีไม่ได้ตามนางมาด้วย เพราะวันนี้เขายุ่งมากดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมรับมือกับเสด็จอาเก้าอยู่ ถ้ามันจะจบแบบนี้เฟิ่งชิงเฉินก็มิรู้ว่ามันดีหรือไม่เพราะมิว่าจะพูดเยี่ยงไรเซวีนเส้าฉีก็ยังคงดื้อรั้นเฟิ่งชิงเฉินจึงมิมีทางออกใดทำได้แต่ปล่อยวางเดินเข้าห้องรักษาไป จากการรักษามา10 กว่าวันคะแนนทางจรรยาบรรณแพทย์ของเธอเพิ่มขึ้นไป600กว่าคะแนนซึ่งการที่มารักษานั่นก็เป็นเพราะเธอก็ต้องการคะแนนทางจรรยาบรรณนั่นเอง แต่ใครจะไปรู้พอมาถึงห้องรักษาก็พบว่า อ้าวหิมะหยุดตกแล้ว ก่อนหน้าหิมะยังตกอยู่แม้ว่ามันจะหยุดไปบ้าง นั่นทำให้เฟิ่งชินเฉิงรู้สึกหวาดหวั่นว่ามันจะหยุดแบบเหมือนครั้งที่มันตกในตอนแรกไหม ตอนเธอออกมาหิมะก็ยังคงตกอยู่ อะไรกันหิมะหยุดตกแล้วหรือเฟิ่งชิงเฉินพึมพำออกมาทำให้ผู้คนต่างได้ยินและเงยหน้าขึ้นไปมองหิมะหยุดตกแล้วจริงเสียด้วย ผู้คนที่นั่นต่างพากันออกมาท่ามกลางกองหิมะมองไปบนฟ้าพากันดีอกคีใจหยุดตกแล้วหยุดตกแล้วจริงๆความสุขเหล่านั้นมันเปรียบเหมือนโรคติดต่อพอพี่คนยินดีก็พากันยินดีไปทั่วพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้ากันบางๆเท่านั้นแต่ก็มิได้รู้สึกกลัวความเหน็บหนาวแต่อย่างใดพากันกระโดดโลดเต้นบนกองหิมะ แท้จริงแล้วความสุขมันเกิดขึ้นง่ายมากๆเฟิ่งชิงเฉินโดนผู้คนเบียดเสียดเข้าใส่ก็มิโกรธแต่อย่างใดเธอได้แต่ยืนขึ้นมองทอดออกไปอยู่ในภวังค์ของตัวเองแม้ว่าซุนซือสิงมายืนอยู่ข้างกายเธอเธอยังมิรู้ตัวเลย อาจารย์ท่านนี้เป็นผู้นำโชคเสียจริงท่านมาถึงหิมะก็หยุดตกเลยซุนซือสิงใบหน้าเบิกบานเขาพูดและหัวเราะออกมามิได้ดังนัก เฟิ่งชิงเฉินยิ้มพร้อมหันกลับไปพร้อมกับพูดขึ้นว่านี้มันมิเกี่ยวอะไรกับข้าฝนต้องตกภริยาต้องออกเรือนมันเป็นเรื่องธรรมชาติ หาใช่โชคของข้าแต่อย่างใด นี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มีอาจหนีพ้นหรือควบคุมมันได้และเฟิ่งชิงเฉินเองก็เป็นผู้ที่มีชอบทำลายในกฎของธรรมชาติ ใครว่ามิใช่แบบนั้นข้าจำได้ตอนที่หิมะยังตกอยู่ตอนที่ท่านเดินออกมาและเมื่อท่านเข้ามาที่นี่มันก็หยุดทันทีมันคือโชคดีที่มาจากท่านจริงๆจากที่ข้าดูหิมะมันตกก็เหมือนเพื่อท่านเช่นกันชุนหุยยิ้มพร้อมกับกล่าวเสริมขึ้นมา หิมะหยุดทำให้ทุกคนดีใจการพูดล้อเล่นกันจึงเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา เจ้าก็อย่าพูดเป็นเล่นแบบนี้สิพูดยังกับข้าเป็นปีศาจอย่างนั้นหิมะพวกนี้คงจะเป็นเทวดาฟ้าดินท่านประทานให้แต่ดันให้ตกนานไปหน่อยข้าไม่อยากไปเป็นแพะแบบนั้นนะซุนสือสิงกับเฟิ่งชิงเฉินอดไม่ที่จะเขกหัวของชุนหุยเบาๆนางรู้ว่าเจ้าเด็กสาวผู้นี้พูดเล่นเพียงแค่เรื่องพูดเล่นนี้ไม่ควรพูดออกมาเพราะหากใครได้ยินเข้าก็เอาไปเสริมเติมเติกลานเป็นเรื่องราวใหญ่โต ชุนหุยรู้ตัวรีบเอ่ยคำขอโทษออกไปข้าผิดไปแล้วพูดจาสามหาวอะไรออกไปก็มิรู้เพื่อเห็นเฟิ่งชิงเฉินมีใบหน้าที่เย็นชาด้วยความฉลาดของชุนหุยเขามองไปที่ซุนซือสิงเพื่อขอความช่วยเหลือ ซุนซือสิงเป็นคนใจอ่อน ด้วยเห็นท่าทีที่อ้อนวอนของชุนหุยก็รีบพูดขึ้นว่าท่านอาจารย์อย่าไปถือสาคำพูดของชุนหุยเลยเดี๋ยวข้าจะให้นางไปเก็บหิมะเป็นการลงโทษ ระหว่างที่ทั้งสามกำลังสนทนาอยู่นั้นหนึ่งในผู้ประสบภัยก็เป็นเจ้าหนุ่มผู้หนึ่งแม้เขาจะสวมเสื้อผ้าที่บางแต่ก็ดูสะอาดสายตาดูเฉียบแหลมหากเฟิ่งชิงเฉินได้เห็นก็จะรู้แน่ๆว่าเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ผู้ประสบภัยธรรมดา ในมือของเจ้าหนุ่มคนนี้ถือดินสอปากกาไว้ในมือเพราะเจ้าตัวมีความสามารถด้านงานเขียน แม้หิมะจะหยุดตกแล้วแต่การทำงานให้กับผู้ประสบภัยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเฟิ่งชิงเฉินกับซุนชือสิงเพื่อพูดจบก็เดินเข้าไปที่ห้องรักษา จากความตั้งใจใน10 กว่าวันที่ผ่านมาผนวกกับการเตรียมอาหารโอสถเวชภัณฑ์ต่างๆของซูเหวินชิงทำให้ผู้ป่วยลดน้อยลงผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นก็ลุกออกจากเตียงได้ ด้วยหิมะที่หยุดตกแล้วในตอนนี้ผู้คนที่เคยเจ็บป่วยก่อนหน้านี้ก็มีสีหน้าสดใสอารมณ์ดีเฟิ่งชิงเฉินและซุนซือสิงเห็นแบบนั้นจึงไม่ได้อยู่ที่ห้องรักษานานนัก ทั้งสองที่พากันออกมาทีแรกก็ต้องการที่จะไปพักผ่อนแต่ก็มีคนมาแจ้งว่าซูเหวินชิงต้องการจะพบนาง เอ๊ะคงมิได้เกิดอะไรขึ้นกับหลานจิวชิงหรอกนะ แต่ก็มิน่าจะใช่ถ้าเกิดขึ้นกับหลานจิวชิงจริงๆซูเหวินชิงคงจะเข้ามาหานางด้วยตนเอง เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกรีบร้อนแต่ก่อนที่เธอจะไปเธอก็ไม่ลืมที่จะเตือนซุนซือสิงซือสิงถ้ามีเวลาไปบอกให้คุณชายชุยตรวจวินิจฉัยอีกครั้งถ้ามิมีอาการใดก็ให้กลับไปพักผ่อนที่เรือนได้ ได้ท่านอาจารย์เมื่อรู้ว่าชุยห้าวถิงจะต้องไปแล้วซุนซือสิงก็อดดีใจมิได้เฟิ่งชิงเฉินเห็นแต่ก็มิได้ตักเตือนอะไรเพราะเตือนไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะก็เคยพูดเตือนไปแล้วก็ได้แต่พูดขอโทษออกมาบอกไปแล้วว่าให้แยกกันระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเฟิ่งชิงเฉินก็รับรู้ดีว่าเขามิชอบชุยห้าวถิงนักจึงไม่อยากให้ชุยห้าวถิงอยู่ต่อ ดีที่หยวนซีกับชุยห้าวถิงก็เป็นคนแปลกเห็นซุนซือสิงเป็นคนแบบนี้พวกเขาก็ยิ่งอยากจะเจอหน้าซุนซือสิง ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เฟิ่งชิงเฉินก็พึงพอใจแล้ว เมื่อพูดพบเฟิ่งชิงเฉินก็ถือกระเป๋าเวชภัณฑ์เข้าไปในห้องรับรองเหวินชิงมานานหรือยังทำไมมิไปที่ห้องรักษาเล่าดีที่วันนี้ข้ามาเร็ว ก็รู้อยู่ว่าเวลานี้ข้าอยู่ที่ห้องรักษา เฟิ่งชิงเฉินมิกล้าที่จะถามเรื่องของหลานจิวชิงกับซูเหวินชิงนัก นางจึงเบี่ยงประเด็นโดยถามในเรื่องอื่นๆมิใช่เรื่องด่วนอันใดหรอกจึงไม่อยากเข้าไปกวนเจ้าซูเหวินชิงยืนขึ้นสีหน้าของเขาดูปกติ มิใช่เรื่องด่วนก็ดีไป เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกโล่งอก นางยกชาขึ้นมาจิบ ชาพุทธแดงเหมาะสมกับฤดูกาลมันช่วยดับกระหายเป็นอย่างดีเฟิ่งชิงเฉินวางแก้วลงมองไปที่ซูเหวินชิงอย่างสงสัยและถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ มิมีเรื่องอันใดกับหลานจิวชิงแล้วยังจะมีเรื่องอะไรที่ซูเหวินชิงต้องบอกนางอีก เฟิ่งชิงเฉินมิค่อยจะเข้าใจนัก เมื่อเห็นเฟิ่งชิงเฉินมีท่าทีแบบนี้ซูเหวินชิงจึงรู้ว่านางยังมิทราบเรื่องบูชาฟ้าของจักรพรรดิชิงเฉินเจ้ารู้หรือไม่ว่าวันนี้ที่พระราชวังเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซูเหวินชิงดูไม่ค่อยปกตินักเหมือนกับหนานหลิงจิงฝานและซีหลิงเทียนเหลยจักรพรรดิทำอะไรกันนะ พระราชวังเกิดเรื่องอันใดขึ้นเรื่องเสด็จอาเก้าใช่หรือไม่เฟิ่งชิงเฉินรีบถามอย่างตรงไปตรงมา คงมิใช่เกิดเรื่องขึ้นกับเสด็จอาเก้าอีกนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นเฟิ่งชิงเฉินจะทำเยี่ยงไรกัน มันมิเกี่ยวข้องกับเสด็จอาเก้าหรอกแต่มันเรื่องที่องค์จักรพรรดิทรงทำพิธีบูชาฟ้าเพื่อขอให้หิมะหยุดตก บูชาฟ้าเพื่อขอให้หิมะหยุดตก เฟิ่งชิงเฉินเมื่อนึกถึงหิมะที่หยุดตกในช่วงสายๆก็ตกใจจนกล่าวออกมาอย่าบอกข้านะว่าพอจักรพรรดิทรงทำพิธีบูชาฟ้าเสร็จหิมะก็หยุดตกทันทีถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เสียจริงองค์จักรพรรดิจะทำเรื่องอัศจรรย์แบบนั้นได้เหรอ ซูเหวินชิงรีบพยักหน้าเป็นอย่างที่เจ้าคิดพอจักรพรรดิทรงทำพิธีบูชาฟ้าเสร็จหิมะก็หยุดตกทันทีทุกคนต่างปลาบปลื้มใจกันมาก ภาพขององค์จักรพรรดิเลยดูยิ่งใหญ่ขึ้นมามิมีใครกล่าวถึงผู้ที่ช่วยเหลือในยามที่เกิดภัยพิบัติเลย คงไม่ใช่เรื่องเทพเจ้าอะไรหรอก ถ้างั้นก็คงมีประโยชน์มากกว่าการพยากรณ์อากาศแล้วสินะเฟิ่งชิงเฉินพูดตามสิ่งที่ใจตนอยากพูดออกมามิดังมากนักซูเหวินชิงมิสามารถจับใจความได้จึงถามขึ้นว่าชิงเฉินเจ้าว่ากระไรนะ อ๋อข้าพูดว่ารู้หรือไม่ว่าใครทำพิธีใครกันช่างเก่งกล้าสามารถมาห้ามหิมะให้หยุดตกได้ เสียดายที่ในกระเป๋าเวชภัณฑ์มีเครื่องมือพยากรณ์อากาศมิฉะนั้นนางคงจะลงใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ดู ฟูหลินชายที่เจ้าพามาไงที่ซูเหวินชิงมาหาเฟิ่งชิงเฉินก็ด้วยเหตุนี้จิวชิงให้เขารีบมาบอกเฟิ่งชิงเฉินถ้านางรู้ทีหลังก็คงจะรับมิได้ แต่ เฟิ่งชิงเฉินก็เป็นดังที่คาดไว้สายตาเธอเย็นชาฟูหลินจะเป็นเขาไปได้เยี่ยงไรพูดจบนางก็พยักหน้าข้าลืมไปเลยว่าเขาเป็นคนตระกูลฟู่งั้นมันก็มีทางเป็นไปได้แล้ว เฟิ่งชิงเฉินนึกถึงเรื่องที่ตีตงหมิงได้เตือนไว้ว่าฟูหลินมิใช่คนไร้เดียงสาตอนแรกคิดว่ากำราบเขาจนเบาใจได้แต่ก็มิคิดเลยว่า พวกเขายุ่งมากคนทำให้ฟูหลินทำเรื่องนี้ เห็นว่าเขาก็คือทายาทของอารามเทพกำหนดรู้ฟ้าดินรู้ชะตาลิขิตนี่คือข้อมูลที่ซูเหวินชิงรู้มาจากการสืบของเสด็จอาเก้า เรื่องนี้เฟิ่งชิงเฉินรู้ดีอยู่แล้วแต่เขาไม่คิดเลยว่าฟูหลินจะเป็นคนทะเยอทะยานเช่นนี้ที่แท้ที่เข้ามาใกล้ชิดกับเสด็จอาเก้าก็เพื่ออยากเป็นใหญ่เป็นโตได้ใกล้ชิดกับองค์จักรพรรดิ เฮ่อเฟิ่งชิงเฉินถอนหายใจออกมาฟูหลินคือคนที่นางพามา นางจะต้องรับผิดชอบไม่มากก็น้อยกับการที่ฟูหลินทำให้เรื่องมันโกลาหลขนาดนี้ เรื่องที่ทำมาก่อนหน้ามันก็เปล่าประโยชน์สินะ แต่ยังมีเรื่องที่โชคดีอยู่อย่างก็คือ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ